ปีศาจทะเลทรายนะครับ เรียกว่าอะไรนะ
ต้นกระเพชร
ต้นกระเพชร
ต้นกระเพชรอ๋อสนุกไหม
สนุก สนุก สนุก
เหนื่อยแล้ว <laughs> ฟังคนเดียว
เหนื่อยแล้ว
เสียงใจเล่นเพชร
ก็สนุกดีค่ะแต่ว่าหมดพลังแล้ว
นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนหลวงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็พาลูกๆมาเขาเรียกอะไรนะทัศนศึกษา <laughs> มาเที่ยวเล่นนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนหลวงร.9นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเป็ดครับ นี่นะครับบรรยากาศเป็ดครับเป็ด นี่นะครับ วันนี้เราอยู่บนเรือเป็ดกันนะครับ
ปั่นได้ ปั่นได้
ทำอะไรได้นะลูก
ปั่นได้ครับ
ปั่นได้เหรอ อีโรคุงได้ปั่นไหม
ไม่ได้ปั่น
ทำไมไม่ได้ปั่นครับ
ก็ ปั่นไม่ได้
ก็ปั่นไม่ได้เหรอเฮ้ย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อีกลำหนึ่งนะครับ ก็เราใกล้มาถึงกันแล้วนะครับ อันนั้นแม่ลูกเขาก็ฟินครับ ฟินเวอร์ครับดูครับ ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ พี่ละคง
ครับ
เป็นยังไงบ้างอยู่บนเรือเป็ดล่ะ
สนุก
กลัวไหม
ไม่กลัว
ทำไมไม่กลัวล่ะครับ
กลัวได้อยู่ข้างหน้า
นี่นะครับ ขมักเขม้นครับ กับการปั่นครับ เขากลัวไม่ทันแม่เขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเด็กๆกันครับ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นั่นดี
โซจังเป็นไงบ้างครับ
สนุก
ได้ปั่นเรือสนุกไหม
สนุก
ทาคุงอะลูก ทาคุงเป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุก
สนุกเหรอได้ปั่นไหม <laughs> หนูมาเป็นไงบ้างครับ พาลูกมาเที่ยว
ก็ ทุ่มเทดี <laughs> ถ้าตายดี
ทุ่มเท
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
<laughs> ฟังคนเดียว
ปั่นไม่หยุด
ใช่คนเดียวด้วย
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็พักอยู่กลางน้ำนะครับ เหนื่อยแล้ว ปั่นเหนื่อยแล้วนะครับ เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนะครับ ที่เราจะปั่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมมุมต่างๆนะครับ ของสวนหลวงด้วยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามชมกันนะครับไปกันเลย
ปั่นไปแล้ว
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง พันไม้ทะเลทรายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปดูนะครับ ที่นี่คือก็ยังอยู่ในสวนหลวงร.9นะครับ ไปดูพันไม้ในทะเลทรายครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ไปเด็กๆ นี่นะครับ บรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเป็นโดมนะครับ นี่นะครับ เป็นโดมนะครับ ใหญ่มากนะครับ
เปียงหน้าด้วย
มีหลายพันนะครับ นี่นะครับ ชื่อนะครับ ปีศาจทะเลทรายนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโอ้เหมือนปีศาจมากนะครับ มี คล้ายๆปากนะครับ แล้วก็ ใบก็ยาวมากเลยนะครับ อะไรครับตัวจัง
อันนี้
อะไรครับ อะไรครับ เรียกว่าอะไร
ต้นกระเพชร
เรียกว่าอะไรนะ
ต้นกระเพชร
ต้นกระเพชร
ต้นกระเพชรอ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนโซน พันไม้นะครับ แล้วเราก็ได้ชื่นชมกับพันไม้ต่างๆด้วยนะครับ เหมือนที่ทุกคนกำลังได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะมีศาลาให้เรานั่งเล่นนะครับ ก็เป็น ศาลาค่อนข้างร่วมสมัยนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงสวนอังกฤษแล้วนะครับ สวนอังกฤษก็ ไปดูข้างในกันนะครับ นะครับ สวนอังกฤษ ก่อนโควิดนะครับ จะมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ที่นี่ นะครับ ที่นี่ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสวนอังกฤษนะครับ มีน้ำตกมีวิวนะครับ เหมือนอยู่อังกฤษนะครับ เป็นไงบ้างพาลูกมาเที่ยววันนี้
เสียงใจเล่นเจ็ด
ก็สนุกดีค่ะแต่ว่าหมดปนานแล้วว่าหมด
หมดหมดหมดแต่ว่าหมดปนานแล้ว
หมดพลัง <laughs> เหนื่อยแล้วใช่ไหม
นานแล้ว
โอเค นะครับเด็กๆก็ยังไม่หมดพลังนะครับ ดูนะครับ มาทั้งวันแล้วนะครับ ยังมีแรงกระโดดโลดเต้นกันอยู่นะครับ ครับสำหรับทริปเที่ยวของเราในวันนี้นะครับสวนหลวงร.9นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ถ้ามีใครอยู่ตรงนี้ตัวมันจะดู หายไปแล้ว